จุดมุ่งหมายของเราคือเรารอรถเมล์อยู่นะ นั่งรอรถเมล์
อ๋อรอรถเมล์เหรอ
อืมงั้นเราจะทำอะไรก็ได้ขณะที่เรารอรถเมล์นะคะ
ตีใหญ่มากเลยฮะ
โคตรน่ากลัวเลย รอรถเมล์ ไอ้บอยรอรถเมล์โคตรน่ากลัวเลย
โอ้โหโจรสลัด
โอ้โหไมเคิลแจ็คสัน
ฆาตกร ฆาตกรข่มขืน
เป็นเมียพี่น้อง
มิ้นอย่าเล่นละครใบ้ไม่เอาถ้าเกิดอย่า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 พูดโดยที่ไม่มีเสียงอะ
พูดได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ
เออจากนั้นอะไรที่เป็นการที่เหมือนจะพูดอะไม่ให้ไม่ให้ทำเออ อืม
ผมไม่ขึ้นรถเมล์นะครับผมเรียกแท็กซี่เลยนะครับ อ๋อไม่ขึ้นรถเมล์
ถ้ารถเมล์มาก็ต้องทำให้เห็นว่ารถเมล์มา ซึ่งเขาอาจจะรอรถเมล์คันเดียวกับเราก็ได้นะ และอยากให้ตั้งใจ communicate กันมากกว่านี้สองคน ถึงแม้ว่าต่างคนต่างจะรอรถเมล์ก็เถอะแต่ว่า ต้องการให้แบบเป็น character ที่อยากมีเพื่อนนะ เออคือ
อ๋อต้องมีอยากมีเพื่อนใช่ไหมคะ
คืออะไรคะ
คืออยากมีเพื่อนนิดนึงอะนิดนึงคือ
อยากมีเพื่อนหรืออยากมีเรื่องนะครับ
เพื่อนเพื่อนอย่าง
ได้
อ๋อได้ใช่ไหม
เพื่อนก็ได้มีเรื่องก็ได้คือแต่มีเรื่องต้องต้องหาให้เจอว่าว่ามีเรื่องเพราะอะไรเข้าใจป่ะคือไม่ใช่เดินเข้าไป
งั้นผมขอเลือกอันหลังครับ ได้งั้นผมเข้าไปได้เลยไหมครับ
อยากต่อยคน ไม่ใช่เข้าไปแบบอยากเข้าไปก็ก็เข้าไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ว่า ต้องแบบ เกิดจากการอยากมีเพื่อนแต่มันเข้ากันไม่ได้มันถึงมีเรื่องถูกป่ะดังนั้นต้องค่อยๆรู้จักกันไป โอเค
ลงเลย
ท่านคณบดีจากมหาวิทยาลัยนะครับ
ผมฟังกัน
เหมือนกับ คำคุ้นๆเหมือนตอนเล่านิทานเลยนะ
รถเมล์รถเมล์ เข้าเรื่อง รถเมล์เป็น
<laughs>
ใครที่จะเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ ให้เปลี่ยน center นะคะ
เปลี่ยน center
เปลี่ยนเปลี่ยนโฟกัสอะค่ะ สมมติว่าครั้งนี้อยู่ที่จมูก ให้เปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วให้ให้ character มันเปลี่ยนไป
นี่มัน feel คนบ้าเลยนะ
ผู้จัดการเปลี่ยนไป
มันบ้าด้วยแค่นี้มันบ้าด้วย บ้าได้อีกอ่ะ ไปไปดิ เป็นนักฆ่า บอยไป
หรือใครคิดว่าการเปลี่ยนเสื้อผ้าจะช่วยเรื่อง center ก็เชิญ
สกินนี่
โอ้โหโคตรเถื่อนเลย โคตรเถื่อนเลย
ที่
ตากลัว
ต้องชอบสิ ขออะไร
ใครเป็นคนบ้าเนี่ย
อืมว่านี่แค่ไหนแต่เขาขอเข้าเลย คน
มินขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ให้ได้
ตกใจเลย
เปลี่ยนชุดก็ได้นะคะ
ได้ไหม
ใครคิดอะไรออกเปลี่ยนชุดก็ได้นะ
เหมือนคนตลอด
มิ้นโทษนะคะเบรกแป๊บหนึ่งมิ้นเอ่อลองดูการ การแสดงออกออกมาเนี่ยอย่าอย่าเล่าเรื่องให้มากนัก เช่นหน้าหน้าเพื่อบอกว่า เออไม่ไหวแล้วหนูกลัวอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูจะหนูจะให้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยอย่าอย่าเป็นการเล่าเรื่องแต่คือสมมุติว่าโลกนี้เป็นเป็นโลกเงียบอะถ้าสมมุติว่าเราจะบอกซาร่าว่า ให้เลยแต่แบบไม่ต้องไม่ต้องเล่าว่ากลัวแล้วคือหน้าทุกอย่างไม่ต้องไม่ต้องเล่าว่าเออกลัวแล้วพี่เป็นขโมยหนูจะถอดให้พี่อะไรเงี้ยคือให้ให้ simple ขึ้นให้ชัดขึ้นนะคะ
ขโมย ที่เป็นเด็กผีมัน
และให้ให้เหมือนกับว่า ลืมเรื่องการเล่าเรื่องลืมเรื่องการ
เสียงไม่มี
ลืมเรื่องการเล่าเรื่องออกไปอ่ะคือทำ ทำไปให้เป็นธรรมชาติอ่ะแล้วมันจะเล่าเรื่องเองลองดูค่ะ
อะไรเดียวเนี่ย
เห็นไม่ชุดเห็นคนแบบแบบ
ขอหนึ่งคนเข้าไปตอนนี้ก่อน
ได้ครับผมเอง
ไปได้ไหมนี่ ไอ้ มิ้นมิ้นเจอแต่คนประสาทเลยเนี่ยช่วงพักหลัง แว่นดำอยู่ไหนวะ
อ่านนี่ครับ
วางเหยียบแว่นหัก
ไม่เอา ไม่ดี ไม่ชอบ ทำไม สัญญาปะ
เฮ้ย
ใช่
ชุดเจ้าหญิง นะชุดเจ้าหญิงอะ
แว่นตายายเมื่อกี้อยู่ไหนพี่ก้อ
นะครับ
อยู่ตรงนี้นะฟัง
แว่นตายาย
นี่ที่คาดผมมาปะ
เ
มันไม่เป็นซุปละ
ใส่สร้อยอยู่
คุยดิ
วันยาย
ดูแลเอาผ้าผูก
แว่นยายพี่สร้อยอ่ะ
ไม่ยายมาเลย เยี่ยมไม่เห็นเลย
คราวนี้นะคะส่งเสียงได้แต่ไม่ให้เป็นคำเช่น อะไรเงี้ยนะคะเป็นเสียงออกมา เมื่อต้องการ
ดีวะ
ใครคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะไปร่วมแจมก็เชิญค่ะ Keep character ไว้นะคะ และอย่าลืมว่าทุกคน ทุกคนเนี่ยมีการสื่อสารกันตลอดเวลา
อะไรเรา ไอ้ลาคนหา เหมือน
ลองนึกดูว่าเราอยากจะเอาอะไรกับเขาคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเราจะทำอะไรกับเขาบ้างเรา เราจะทำอะไรกับเขาได้อืม
โคตรเหมือน
สุดยอดสุดยอด ยอด ดีมากดีมาก เร็วเร็ว
ยายเปรี้ยวยายเปรี้ยว ชอบ
เล่นจริงๆก็ทำไปเลยทำไมทำไปเลยในขอบเขตของ character ตุ้ย keep character
เปลี่ยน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 นึกออกแล้ว นึกออกอีกแล้ว
มินหา center ก่อนจะได้หา character เจอ หา center ก่อนจะได้หา character เจอ
เขาคู่รัก
ไปได้
แล้วขึ้นคล่อมงั้นเลยเหรอตัว
ไปด้วย
เดี๋ยวมันยายแล้วอ่ะเราไม่ได้ใช้นะ
ฉากว่างแล้วเร็ว
เมื่อไหร่ เมื่อนี้สิ
คนไม่ดีก็มีหัวใจนั่นเอง
พี่ยืมได้ไหม
ขำ
แรงเลยมีเลย
บ้า อุ้ยเอาเว้นกล้องเนี่ย ไม่ต้องมี
โอเค คราวนี้เพิ่มโจทย์นะคะ